สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ NEWSROOM ค่ะ วันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมผ่านฐาน Channel นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook รวมถึงช่องทางต่างๆด้วยนะคะ วันนี้มาเริ่มกันที่สถานการณ์โควิดในประเทศกันนะคะ เช้านี้เนี่ยทางสบคนะคะ ก็ รายงานว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย จากเรือนจำนะคะ ห้าร้อยสามสิบสี่ ราย รวมแล้ววันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะคะ สองพันหกร้อยหกสิบสอง รายด้วยกัน เสียชีวิต ยี่สิบแปด รายนะคะ มีป่วยสะสมตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบห้า รายนะคะ หายป่วยสะสมตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ หนึ่งแสนสี่พัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะคะ คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ ก็เป็นวันที่ kick off ฉีดวัคซีนทั่วประเทศนะคะ เจ็ด มิถุนายน ถือว่า เป็นวันฉีดวัคซีนที่เป็นวาระแห่งชาติตามที่นายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เคยให้นโยบายเอาไว้ เป้าหมายนี่ก็คือ หนึ่งร้อย ล้านโดส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และอีก ห้าสิบ ล้านโดสเนี่ยก็ ต้องหาให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รวมแล้วเนี่ยคือแผนก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดสนั่นแหละ ซึ่งเมื่อวานนี้ นะคะ หลายๆคนก็อาจจะได้เห็นภาพนะคะ ที่ทั่วประเทศทั่วทุกพื้นที่เนี่ยต่างก็มีการระดมสรรพกำลังกัน ทั้งบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสา มาบริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะคะ พร้อมทั้งกับการดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เข้มงวดนะคะ ล่าสุดเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ บอกว่าจากที่มีการเปิดบริการฉีดวัคซีนทั่วประเทศตั้งแต่เมื่อเมื่อเช้านะคะ ของวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึง สี่โมงเย็นเนี่ย สรุปข้อมูลการฉีดวัคซีนได้นะคะ ทั้งสิ้นเนี่ย สามแสนหกพันห้าร้อยแปดสิบ โดสนะคะ โดยประมาณ นี่คือจำนวนที่ยังไม่ได้รวมกับกรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนรายงานของกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ที่ มี รายงานยอดผู้เข้ารับฉีดวัคซีน หน่วยบริการความร่วมมือนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า จุดเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีผู้เข้ารับวัคซีนเนี่ยทั้งหมด เบื้องต้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบสอง คน ก็ก็ยังมีความคลุมเครือค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของการจัดสรรวัคซีนนะคะ หลังจากนี้ก็คงจะต้อง ติดตามกันต่อไปแล้วค่ะว่าจะมีการจัดสรรวัคซีนให้ ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเราก็อาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ หลายๆพื้นที่หลายๆโรงพยาบาลเองก็ มีการประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนหลังจากวันที่เจ็ดไปนะคะ เพราะว่า ก็มีความกังวลใจแหละว่าจะได้วัคซีนมาทันไหมนะคะ ในการที่จะให้บริการประชาชน นะคะ เรื่องของการฉีดวัคซีนให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านโดสในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ถ้าดูจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งก็ก่อนที่เราจะคิกออฟปูพรมฉีดวัคซีนกันอย่างจริงจังเนี่ย ขณะนี้เนี่ยประเทศไทยนะคะก็มีการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย สี่จุดหนึ่งเก้า ล้าน โดสด้วยกันนะคะหรือว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ในปีหกสิบสี่นะคะที่ตั้งเอาไว้ก็คือหนึ่งร้อยล้านโดส โดยในคนที่ได้รับฉีดวัคซีนเข็มที่สองเนี่ยมีฉีดไปแล้วเนี่ย หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพัน สองร้อยสิบหก รายนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของประเทศไทย เอาว่าณตอนนี้เนี่ยเราเหลือเวลาอยู่ราวสองร้อยเก้าวันนะคะเน็ตเน็ตก็คือก่อนที่จะถึงสิ้นปีห้าสิบหก หกสิบสี่นี้นะคะประเทศไทยจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้อีกประมาณ เก้าสิบ ห้า ล้านโดสนะคะหรือว่าถ้าเฉลี่ยเนี่ยจะต้องฉีดให้ได้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบแปด โดส ถึงจะบรรลุเป้าหมายนะคะ และถ้ากลับไปย้อนดูเมื่อกี้ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าเราเมื่อวานนี้นะคะเราฉีดไปกัน สามแสน กว่าโดสเนี่ยนะคะถ้าเราทำแบบนี้ได้นะคะ ทุกๆวันหรือว่าอย่างต่อเนื่อง เราก็อาจจะบรรลุเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการจัดสรรวัคซีนที่ต้องมาอย่างต่อเนื่องไม่มาแบบกระปิดกระปอยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้คืออันนี้คือข้อมูลทั้งหมดก่อนที่จะมีการปูพรมอย่างจริงจัง เรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะคุณผู้ชมคะมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นกุญแจเปิดประตูประเทศ รับนักท่องเที่ยวนะคะฟื้นฟูเศรษฐกิจทำให้เรากลับมาเปิดร้านค้าพ่อค้าแม่ค้ากลับมาทำมาหากินได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยธุรกิจร้านอาหารซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสินค้าเกษตรนะคะก็ยังไม่ได้รับความ การช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรม ผู้ประกอบการจำนวนมากนะคะประสบกับปัญหาในการที่จะเข้าถึงแหล่งทุน โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดกลางนะคะขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี ที่ ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ นะคะแล้วก็นโยบายการช่วยเหลือของภาครัฐอย่าง สัปดาห์ที่ผ่านมาที่นกก็ได้คุยกันกับประธานชมรมธุรกิจร้านอาหารไปก็พูดในทำนองเดียวกันเหมือนกันว่าก็ยังเข้าไม่ถึงแหล่งทุนอย่างเช่นเรื่องของ มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะการเจรจาพักเงินต้นพักดอกเบี้ยสินเชื่อ เพราะว่าเอ่อมันมีกฎเกณฑ์ของผู้ขอสินเชื่อที่ที่ที่ยังไม่ได้สอดคล้องกับภาวะวิกฤต นะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการ จัดโครงการบรรเทาความเดือดร้อนนะคะของธุรกิจ ร้านอาหารอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ทั้งในเรื่องของโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนะคะที่ได้ร่วมมือกับแพลตฟอร์มธุรกิจ Delivery ลดค่า จี พี ลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงโครงการที่เชื่อมโยงสถาบันการเงิน กับผู้ประกอบการด้วยนะคะและเมื่อวานนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็มีการเปิดโครงการที่ชื่อว่าโครงการจับคู่กู้เงินนะคะเพื่อเป็นการ ต่อลมหายใจต่อสายป่านนะคะให้กับร้านอาหารทั่วประเทศ กว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านค้านะคะโดยโดยจะมีการจัดแมทชิ่งเงินกู้นะคะระหว่างสถาบันการเงินกับร้านอาหารเนี่ยซึ่งเริ่มตั้งแต่เมื่อวานถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่บอกเราบอกว่าย้ำกันเสมอว่าวัคซีนเนี่ย เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเปิดประตูประเทศนะคะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของการเปิดเมืองภูเก็ตรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องกักตัวนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ก็จัดว่าเป็นพื้นที่นำร่องนะคะก็จะเป็นอีกบททดสอบหนึ่ง นะคะซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำสำเร็จ มันก็จะเดินไปสู่การเปิดอีกในเก้าพื้นที่ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นพังงานะคะกระบี่ สมุยเชียงใหม่พัทยากรุงเทพแล้วก็ชะอำหัวหินแล้วก็บุรีรัมย์นะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยการเปิดเมืองภูเก็ตปัจจุบันเนี่ย ก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะคะ ขณะนี้เนี่ยคุณคุณพิเชษฐ์นะคะปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยภูเก็ตก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะทั้งด้านทรัพยากร แล้วก็บุคลากรที่อยู่ในภาคบริการแล้วก็ภาคท่องเที่ยวนะคะบุคลากรทางการแพทย์เพื่อที่จะรับรองรองรับกับสถานการณ์ที่ ที่เกิดหากเกิดฉุกเฉินขึ้นนะคะหากเกิดแบบไม่คาดคิดขึ้นนะคะรวมถึงความพร้อมในเรื่องของเรือท่องเรือท่องเที่ยว รถนำเที่ยวแล้วก็เส้นทางท่องเที่ยวไว้แล้วนะคะ ขณะนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนในพื้นที่ภูเก็ตตามเป้าหมายประชากรในพื้นที่เนี่ยจะต้องได้รับการฉีดอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นะคะตอนนี้เนี่ยมีคนฉีดไปแล้ว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมาย สี่แสน กว่าคนซึ่งเป็น คนที่อยู่ในภูเก็ตเนี่ยราวๆ สามแสน คนคนที่ทำงานทำธุรกิจในภูเก็ตเนี่ย หนึ่งแสน คนแล้วก็แรงงานต่างด้าวนะคะในภูเก็ตเนี่ย ห้าจุดหก หมื่นคนซึ่ง ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนจนถึงปัจจุบัน พื้นที่ภูเก็ตมีการฉีดวัคซีนไปแล้วรวม ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์ฉีดวัคซีนทั้งหมดนะคะ หก แห่ง นอกจากนี้เองเนี่ยภูเก็ตก็อยู่ระหว่าง ความพยายามในการที่จะลดการแพร่ระบาด ของเชื้อโควิดในพื้นที่ด้วยให้เหลือศูนย์ ให้เหลือน้อยที่สุดนะคะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวขณะที่ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยก็บอกว่า ภูเก็ตนะคะต้องการที่จะต้องการวัคซีนอีก สามจุดหก แสนโดส ที่จะฉีดให้กับคนภูเก็ตนะคะที่จะได้รับในเจ็ดสิบเพื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยนะคะและก็ไม่ได้มองเพียงว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นมันยังหมายถึงคนไทยด้วยกันเองเพราะว่าถ้าภูเก็ตเนี่ยได้รับวัคซีนอย่างครบถ้วนก็จะถือเป็นจังหวัดที่ปลอดภัยสูงมากนะคะซึ่งก็ล้วนเป็นการเตรียมความพร้อมของทุกฝ่ายที่จะ reopening ภูเก็ตกลับมาอีกครั้งนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะทั้งเรื่องของ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการต่างๆนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปติดตามความคืบหน้านะคะกับคุณจีรพงษ์ประเสริฐพลกรังผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวฐานเศรษฐกิจค่ะสวัสดีค่ะพี่ตึง
สวัสดีครับคุณนกคุณผู้ชมครับก็ อย่างที่คุณนกว่าไปนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ก็ต้องรอลุ้นการประชุมครม.นะครับว่าจะมีมติอะไรที่เกี่ยวกับการ ต่อลมหายใจ ภาคธุรกิจทั้งคนตัวเล็กธุรกิจตัวใหญ่ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะครับ เล่าให้คุณนกฟังกับคุณผู้ชม รับทราบนะครับคือในการประชุมสบสเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยที่มี เป็นประธานแล้วก็มีรองนายกแล้วก็มีทีมเศรษฐกิจสภาพัฒน์อะไรต่างๆประชุมนะครับ ก็ มีมติในเรื่องของการที่จะ เปิดประเทศนะครับก็คือเดือนหน้าที่จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ที่จะ
ค่ะ
เริ่มที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นแซนด์บ็อกซ์ตามที่คุณนกได้เล่าไปแล้วนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้คุยกันมา นานมากแล้วนะครับนานมากๆแล้วก็คือเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัด หนึ่งที่ โต และ อยู่ ท่ามกลางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวนะครับเป็นจังหวัดแรกๆที่ได้รับผลกระทบตรงแล้วก็
ค่ะ
การเยียวยาการเข้าถึงการให้ความช่วยเหลือเนี่ยน้อยมากๆนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆวันนี้เนี่ยมติของสบส ตามขั้นตอนนะครับตาม step นะครับคุณนกคุณผู้ชม คือพอสบสซึ่งเป็นทีมเศรษฐกิจที่ดูการแก้ปัญหา เศรษฐกิจในสถานการณ์โควิดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะนำเข้าครม.ให้รับทราบนะครับรับทราบหมายถึงว่าครม.ก็จะมีคอมเมนต์หรืออาจจะเห็นชอบในบางเรื่องอาจจะยืนยันในบางเรื่องแต่ ในเรื่องของการที่จะเปิด ภูเก็ตเป็น sandbox เนี่ยอีกขาหนึ่งก็ก็ต้องเอาไปเข้าสบค สบคเนี่ยซึ่งเป็นชุดของการคุมระบาดของการจัดสรรวัคซีนอะไรต่างๆซึ่งมันก็
อืม
ก็จะมีความซับซ้อนและ
หลายหลาย หลาย step เหมือนกัน
หลายหลายหลาย step ไม่ใช่ง่ายนะคุณนก
หลาย step
คือสบสต้องเข้าครม.เอาโคยอะไรที่เป็นครม.มติอนุมัติได้ก็จะครม.ก็จะอนุมัติให้ แต่ถ้าอะไรที่เป็นเรื่องของการจัดสรรวัคซีนเรื่องของการเปิดประเทศประเมินสถานการณ์โอเคสบสก็ต้องเอาเข้าสบคคุณผู้ชมอย่างงงนะ ตามไม่ทันนะครับเพราะนั้น วันนี้อาจจะยังไม่มีความ
อืม
ชัดเจนมากนักนะครับว่าภูเก็ต จะจะจะเปิดได้ไหมหรืออะไรยังไงแต่วันนี้จะเป็นการรายงานให้ครม.รับทราบ
อืม
แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่สบสคุยกันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนรอคอยมาเป็นปีธุรกิจขนาดเล็กธุรกิจขนาดกลางเนี่ยรอมาเป็นปีแล้วนะครับในเรื่องของการ ที่จะทำยังไงให้พยุงสถานการณ์ของร้านฉันของบริษัทฉันให้อยู่ได้ด้วยการอะไรทราบไหมครับด้วยการ รัฐ ช่วยจ้างลูกจ้างฉันหน่อยนะครับสมมุติ
อืม
พนักงานเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับหรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่ ทำยังไงที่ รัฐบาลจะ จ่ายคนละครึ่งได้ไหม บริษัทจ่ายครึ่งหนึ่ง รัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่ง เพื่อให้เกิดการจ้างงานอยู่เพราะว่า เอ่อมันก็ใช้เป็นเป็นเป็นโมเดลโมเดลเดียวกับโครงการคนละครึ่งที่ รัฐบาลจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าเราควักเงินตัวเองหนึ่งร้อยห้าสิบในการที่ไปซื้อสินค้าและบริการถูกไหมครับ
อันนี้คือคนละครึ่งแบบเหมือนแบบจ่ายคนละครึ่งกับผู้ประกอบการอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้ ใช่ซึ่งไอ้ตัวโมเดลคนละครึ่งเนี่ยเป็นโมเดลที่ที่รัฐบาลประเมินแล้วว่าประสบความสำเร็จ
อืม
ประสบความสำเร็จในที่นี้หมายถึงว่าโอเคทดลองใช้ในโครงการคนละครึ่งที่อยู่ในแอปเป๋าตังของเรานะครับเราก็ไปใช้สแกนซื้อของ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาเนี่ยถัดมามันมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งที่เป็นโครงการ co-payment ครับคุณนกคุณผู้ชม เป็นโครงการที่
อืม
จ้างนักศึกษาจบใหม่เพราะว่า ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนักศึกษาจบใหม่ หนึ่ง เขาไม่มีงานทำเลยสองเผลออาจจะเข้าไปทำงานแป๊บเดียวแล้วเขาตกงานเลยทันทีเพราะว่า นายจ้างไม่สามารถจ้างได้ก็เกิดโครงการที่เรียกว่าโครงการ co-payment ของประกันสังคมเขาทำยังไงครับเขาก็ทำด้วยการสมมุติเป็นนักศึกษาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่สมมตินะฮะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ผ่านมติครม.ไปแล้วแต่ แต่ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกมันไม่ปังนะครับคุณนก
อ่ามันไม่ปังค่ะ
มันไม่ปังหมายถึงว่าบริษัทอยากจะได้พนักงานใหม่อยากจะได้พนักงานเพิ่ม รัฐบาลก็เลยอนุมัติโครงการ co-payment ที่ให้ บริษัทจ้างพนักงานที่เป็นนักศึกษาจบไม่เกินสองปี เข้ามาเป็นพนักงานโดย ประกันสังคมจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท บริษัทจ่ายอีกครึ่งหนึ่งก็คือ เป็นโครงการที่จ้างนักศึกษาจบใหม่นะครับก็ใช้จะใช้โมเดลนี้แหละครับในการที่จะ แก้ปัญหาพยุงประคองสถานการณ์ของธุรกิจขนาดกลางนะครับผมผมก็ใช้ว่าขนาดกลางแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้โมเดลนี้ในการที่จะมา มาแก้ไขปัญหาสถานการณ์แต่ ตัวนี้ผมว่าสบสโดยทั้งสภาพัฒน์เองทั้งรองนายกสุพัฒนพงษ์เนี่ยก็จะนำเข้าหารือในครม.แต่อาจจะยังไม่ไม่มีมติอะไรที่เป็นทางการในวันนี้แต่เป็นสิ่งที่ผมว่ามันมีความคืบหน้าที่บอกว่ามีมันมีความคืบหน้าครับคุณนกเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมติดตามมาตั้งแต่ ปีที่แล้วคุณนกตั้งแต่เมษาปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเลย
ซึ่ง เป็นเป็นโครงการที่ภาคเอกชนเขาเสนอผ่านสภาพัฒน์นะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการร่วมที่มีกกลสภาอุตสาหกรรม ของเอกชนต่างๆอยู่ในนั้น เขาเสนอทั้งหมด ทราบไหมครับเสนอไปกี่ข้อ
กี่ข้อคะ
เสนอไปทั้งหมด สิบสองข้อครับ
อืม
และไอ้ข้อนี้นะครับผมก็ไปค้นดูเพราะว่าวันนั้นผมไม่นั่งทำข่าวด้วย สิบสองข้อ ที่อยู่ในนั้นคือ ขอให้ ช่วยนะครับเขาเรียกว่า เป็นเป็นข้อเสนอข้อเก้านะครับช่วยเหลือแรงงานที่เงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน โดยรัฐจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทจ่ายยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของค่าจ้างซึ่งเป็นข้อเสนอเดิมนะครับที่เสนอตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แต่รัฐบาลเองก็ ก็ยังไม่ได้ตอบสนองแต่วันนี้มันมีความคืบหน้าชัดเจนใช่
ณตอนนี้ก็อืม หลักการเป็นยังไงเหรอคะพี่ตึง หลักการสำคัญของ
หลักการก็
การจ้างงานนี่อืมของการจ่ายเงินจ้างงาน
หลักการก็คือครับ อยู่สามตัวนะครับคุณนก หนึ่ง เป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างถูกต้องและก็ยังคงประกอบกิจการอยู่โอเคถ้าคุณปิดกิจการไปแล้วอันนี้อันนี้มาตรการเยียวยามันก็จะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่ง สอง เป็นกิจการที่ผู้ประกอบการที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ อ่าไม่ได้แล้วก็อันนี้อันนี้แน่นอนผมว่าทุกคนมันเข้าเข้าแก๊ปหมดแหละนะครับข้อสองนี้
อ่า
และข้อสาม เป็นธุรกิจกิจการ ที่เมื่อได้รับความช่วยเหลือแล้วสามารถปรับตัวอยู่รอดได้ก็คงมีการประเมินสถานะของบริษัทตัวการเงินตัวอะไรต่างๆด้วยนะครับผมว่ามันมีอยู่สามส่วนง่ายๆแค่นี้เองเปิดบริษัทอยู่แล้วคุณยังทำกิจการได้แล้วคุณยังดูแล้วมันมันน่าจะไปรอดได้อะไรนี้ครับก็จะมีประเมินอยู่สามส่วนแต่เฉพาะ กลุ่มของพนักงานที่เงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอเดิมซึ่ง วันนี้อาจจะมีการหารือแล้วก็ แถลงให้รับทราบเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ มันใจชื้นขึ้นมาหน่อยคุณนกนะ
เขามีการ survey ยังไง
ที่ผู้ประกอบการเขาก็รอ
ค่ะรัฐบาลเขา survey หรือว่าเขาหาข้อมูลอะไรยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำโครงการอันนี้เนี่ย
ก็ ก็ขาหนึ่งนะครับในการที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่สภาพัฒน์สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสภาพัฒน์เนี่ยก็จะมีตัวคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งซึ่งมีประกอบด้วยภาคเอกชนทุกส่วนเลย สภาหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต่างๆอยู่นี้เขาก็รับฟังข้อเสนอ กันมานะครับแล้วก็สภาพัฒน์ก็กลั่นกรองไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไอ้สิ่งที่
อืม
ที่พักไว้ก่อนนะครับก็ ประกอบกับโอเค รัฐบาลนะครับผ่านพรก กู้เงินห้าแสนล้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมครับ ก็เลยอ้อมีเงินอยู่ก้อนนี้ซึ่งแบ่งแบ่งอยู่สามส่วนหนึ่งส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ส่วนของวัคซีนนะครับส่วนที่สองคือในเรื่องของการเยียวยาประชาชนคนตัวเล็กให้ให้มี เศรษฐกิจที่พยุงตัวเองได้ครับส่วนที่สาม ในการนำมาดูแลฟื้นฟูกิจการของภาคธุรกิจต่างๆก็คือก็จะนำเงินส่วนที่สาม ที่อยู่ในวงเงินกู้ห้าแสนล้านนะครับ มาใช้ในการที่จะจ้างงานหรือทำอื่นๆนะครับตามมาซึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สภาพัฒน์ กับทีมเศรษฐกิจแล้วก็ คณะกรรมการต่างๆทางด้านเศรษฐกิจก็ต้องไปออกแบบดีไซน์ว่า จะจ่ายยังไงจ่ายให้กับบริษัทแบบไหนนะครับช่วยอย่างไรนะครับพอช่วยแล้วจะมีมาตรการภาษีอื่นอีกไหมในการที่จะทำให้เขาอยู่รอดไม่ฉะนั้น อนาคตเราจะได้เห็นธุรกิจต่างๆที่ล้มหายตายจากเราไปเยอะนะคุณนกนะ
ค่ะพี่ตึงคะในส่วนของเรื่องมาตรการซอฟท์โลนมีความคืบหน้าอะไรไหมคะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานกก็ได้มีการคุยกับชมรมผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารจริงๆเขาก็อยากที่จะมีอยากให้มีมาตรการนี้ออกมาบ้าง
ซอฟท์โลนเนี่ยมีมีอยู่แล้วคุณนก
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าไทยไปอ่าน คำแถลงของเลขาท่านเลขาสภาพัฒน์กับรองท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์นะครับรองนายกด้านเศรษฐกิจเนี่ย ประโยคนึง มีการยอมรับว่า ซอฟท์โลนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเข้าถึงยาก
อืม
ใช่ไหมฮะทำทำอะไรเข้าถึงยากปุ๊บแล้วจะแก้ปัญหายังไงผมว่า อันเนี้ยที่ถามว่าท่าน ชมรมร้านอาหารเนี่ยอยากได้เนี่ยผมเข้าใจนะเพียงแต่ว่าผมเคยคุยคุยกับนกหลายครั้งแล้วว่า step ของราชการเนี่ยยังไงก็เป็นระบบราชการ
มันยุ่งยากไปนิด
ไม่ใช่ว่าสัปดาห์หนึ่งเสนอสัปดาห์หนึ่งอนุมัติไม่ได้นะครับอันนี้มันต้องมีข้อเสนอดูอย่างข้อดูอย่างข้อเสนอในการที่จะจ้างงาน
ค่ะ เออ
จ้างงานช่วยจ้างงานเนี่ยเป็นข้อเสนอที่ผ่านมาแล้วเกือบหนึ่งปีนะครับกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ มันใช้เวลาพอสมควรในการที่จะที่ที่จะเดินไปสู่จุดของการ แก้ปัญหาแบบนั้นจริงๆอันนี้ผมว่าแต่ซอฟท์โลนเนี่ยผมว่าเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยเห็นปัญหาแล้วว่าทำไมทำไมถึง ถึงเข้าไม่ถึงเงินกู้ของภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กครับ
ค่ะพี่ตึงยังมียังมีเรื่องอะไรที่จะต้องจับตาในวันนี้ไหมคะเกี่ยวกับการประชุมครม.
ก็ <coughs> ก็ต้องต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับคุณนกที่ สภาผ่านวาระหนึ่งร่างพรบงบประมาณปีหกห้าซึ่ง ตัวพรรคร่วมเองก็ซัดกันนัวเลยนะครับในสภา
ว่า
ก็วันนี้เนี่ย
เรียกว่านัว
สิ่งที่สิ่งที่จะกลับมาที่ครม.ก็คือว่าสำนักงบประมาณนะครับก็จะต้องนำ มติของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมารายงานให้ครม.รับทราบว่ามีมติอย่างไรนะครับมีข้อสังเกตอย่างไรซึ่ง อันนี้ก็จะมีการคอมเมนต์ คอมเมนต์กันในครม.นี่แหละโดยอาจจะเป็นนายกหรือรัฐมนตรีต่างๆในครม.ตั้งข้อสังเกตอะไรต่างๆซึ่ง ก็มันก็จะเป็นความคืบหน้าในการที่จะโอเคในเชิงการเมืองเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นเสถียรภาพอย่างหนึ่งของรัฐบาลในการที่พอเวลาผ่านงบประมาณเนี่ยรัฐบาลก็มีเวลาในการที่จะตั้ง ตั้ง เดินหน้าโครงการต่างๆว่างบเริ่มมาอยู่ใน อยู่ในมืออยู่ในมือ step หนึ่งแล้วเหลืออีกสองวาระนะครับวาระสองวาระสามที่จะต้องผ่านกรรมาธิการนี้อันนี้ตัวพรบงบประมาณก็จะมีความคืบหน้านะครับที่จะต้องมารายงานครม.ในวันนี้ให้รับทราบว่ามติรัฐสภาเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ โอเคงั้นก็คือณวันนี้นะคะเราก็มาลุ้นกันว่ามาตรการในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะฝากพี่ตึงติดตามความคืบหน้าด้วยนะคะขอบคุณพี่ตึงมากนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะก็เป็นเรื่องที่จะต้องอย่างที่บอกไปก็ต้องลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจด้วยนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนส่วนวันที่หนึ่งนะคะกรกฎาคมที่บอกว่าจะเป็นการเปิดเมืองภูเก็ตนั้นเนี่ยจะ สามารถที่จะเปิดไปได้ไหมนะคะก็จับตากันดู เรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนกแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามประเด็นข้อมูลข่าวสารสำคัญสำคัญที่ต้องรู้นะคะผ่านฐาน Channel ไม่ว่าจะเป็น รายการต่างๆนะคะผ่าน YouTube นะคะผ่าน Facebook รวมไปถึง website ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ